สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพวกเราอีกหนึ่งวันนะครับ มากันแบบสบายๆในวันหยุดนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เรา มีความศรัทธา เรามีความชื่นชอบในพระสมเด็จ เราก็ ยอมรับ องค์ศรัทธา ยอมรับองค์บารมี แล้วก็ยอมรับ ความคิดเห็นที่แตกต่าง ในการสร้าง นะครับ วันนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดดูแล้ว อยากจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็อย่าง กัลยาณมิตรนะครับแบบสร้างสรรค์นะครับ พ่อใหญ่มหาเปิดเป็นสาธารณะนะครับคิดว่า ฟังเพื่อความบันเทิงผ่อนคลายสบายๆ นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ ฟังกันนะครับเพราะมีครูบาอาจารย์หลายท่านกล่าวไว้แล้วนะครับ ในช่อง YouTube เรา วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา ใหญ่ได้ดีมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับอย่างองค์นี้ เป็นเป็นพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พระของพ่อใหญ่มหานี้ก็ แบบบ้านๆนะเพื่อนๆไม่สวยงาม เป็นพระที่ ไปขายก็คงไม่มีใครซื้อหรอกครับ <laughs> เป็นพระแบบ ดูแล้วไม่สวยไม่งามตลาดไม่ต้องการนะครับ เป็นพิมพ์ไม่นิยมว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ยิ่งมาอยู่ในยุคของ ข้อมูลข่าวสารในยุคของการสร้างคอนเทนต์ องค์หนึ่งนี่ยี่สิบห้าล้านนี่ ฟังแล้วนี่ขนลุกขนพองนะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับ พระเราพระเขาก็แตกต่างกันเหมือนกัน ประการใดก็ อยู่ที่สติปัญญาของพวกเราแล้วนะเพื่อนๆนะครับด้วยความเคารพนะครับ ใหญ่ได้ดีนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็เสริมสร้างไว้นะครับเนี่ยพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เส้นได้นะเพื่อนๆนี่พิมพ์เส้นได้ พิมพ์เส้นได้นี้ ดู ซุ้มเขานี่จะต่างกับซุ้ม ของพิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะเพื่อนๆนะแล้วก็วรรณะของท่านเนี่ยมีทั้งหมดสิบหกวรรณะเลยนะเพื่อนๆสิบหกวรรณะนะ ที่ครูตรียมประไว้ได้กล่าวไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี สีน้ำนมนะเพื่อนๆสีน้ำนมอ่ะที่เขาได้ยินอ่ะนะสีน้ำนมสีจำปี สีงาช้างสีดินดิบนะสีน้ำข้าวสีก้านมะลิแห้งสีขี้เถ้าสีลานสีมะกอกสุกสีแตกรายงาสีแตกรากผักชีสีเมล็ดพิกุลสีช็อกโกแลตอ่อนๆสีพิกุลแห้งสี ขมิ้นสีเหลืองมันปูสีเหลืองฟักทองสีแตกลายไข่นกปลอสีแตกลาย สังคโรคสีมะกอกสุกพวกนี้นะมีหลากหลายสีหลากหลายวรรณะนะเพื่อนๆเราไปเจอพระสมเด็จที่หลากหลายสีหลากหลายวรรณะแล้วก็พิจารณาให้ดีนะ พ่อใหญ่มหา ทำมาหมดทุกคลิปแล้วนะ ที่เอา วัตถุที่คล้ายคลึงใน หลักฐานที่ครูเตรียมเอาไว้ได้กล่าวไว้นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันหมด แล้วนะครับ อย่างวันนี้ก็ ใหญ่นะท่านนิยมนะ ถ้าใครมีใหญ่ได้ดีเนี่ยก็โอเป็นสิริมงคลนะเป็นลาภอันประเสริฐนะเป็นใหญ่เป็นโตนะ นะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เส้นได้ก็มีแต่ได้นะมีแต่ได้กับได้ไหลมาเทมาพิมพ์เจดีมีแต่ดีกับดีเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งเห็นไหมเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ท่านจัดไว้อย่างนั้นนะถ้าใครมีสมเด็จวัดระฆังใหญ่ได้ดีนี้อาราธนาขึ้นคอเลยนะเพื่อนๆ หรือถ้าใครไม่มีรีบไปหามานะไม่ถึงกับชุดเป็นจภาคีหรอกไม่ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่ว่าถ้าท่านหาชุดเป็นจภาคีไม่มีไม่เจอ ก็เอาใหญ่ได้ดีนี่นะครับเรียกว่าไตรภาคี ไตรก็แปลว่าสามภาคีแปลว่าส่วนนะไตรภาคีนี่โอ้โหแบบสุดยอดเลยนะเนี่ยอย่างองค์เนี้ยสีก็สีมะกอกสุกนะเพื่อนๆเนี่ยองค์เนี้ยสีมะกอกสุกนะ สีมะกอกสุกเป็นพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นสีท่านี้จะออกสีเหมือนสีจำปีอ่ะเพื่อนๆนะสีดอกจำปีนะ ท่านจะ มันวาวเหมือนกระเบื้องเผาแล้วแตกลายสังคโลกด้วยนะองค์นี้เพื่อนๆนะ แตกลายสังคโลกด้วยนะครับ องค์นี้นะพิมพ์เจดีอ่ะพิมพ์เจดีสีเหลืองขมิ้นนะองค์นี้ สีเหลืองขมิ้นนะครับ สีเหลืองขมิ้นให้เพื่อนๆได้ดู สักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆเห็นไหมถ้าเราดูเนี่ยดูดูสีสีมะกอกสุกกับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย นะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆดูสีสี จำปีอ่ะแตกลายสังคโลกอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ แตกลายสังคโลกนะองค์เนี้ยมันวาวเหมือนกระเบื้องเผาเลยนะส่วนองค์นี้นี่พิมพ์เจดีพิมพ์เจดีก็ลักษณะแตกนะ แตกลายงาด้วยนะองค์เนี้ย เพื่อนๆนะ วรรณะต่างๆแยกตามวรรณะนะเพื่อนๆดังนั้นนี่ถ้าเราดูพระของพ่อมหาแล้วนี่ไปเทียบกับ พระคนเด่งคนดังของพวกเศรษฐีข้าบดีผู้มั่งมีทั้งหลายนี่คงจะ ไม่สวยขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะแล้วแล้วก็บอกว่าพระแท้ต้องขายได้นี่พระพระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้ด้วยนะเพื่อนๆไม่ไม่จำเป็นเพราะว่า แท้ของเราอ่ะแท้ของเขาอ่ะ การที่เราจะเอาพระแท้ไปขายให้ใครเนี่ยมันต้องดูสมาคมต้องดูสังคมต้องดูกลุ่มก้อนต้องดูสมาชิกต้องดู member ต้องดูคนรู้จักดู ดูไทม์ไลน์ของสังคมนั้นๆด้วยนะตาสีตาสายายมียายมาเราถือพระไปให้เขาดูนี่ นะ เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นพระแท้นี่นะ ถ้าเราขายบอกว่าองค์ละล้านเขาให้เราแค่พันเดียวเพื่อนๆนะ แต่ถ้าขณะเดียวกันถ้าหากว่าพระของเราเนี่ยไปอยู่ในมือของคนอื่นในกลุ่มก้อนสมาคมที่เขารู้จัก บอกสิบล้านก็ได้สิบล้านนะเพื่อนๆยกตัวอย่างเช่น พระที่เราถืออยู่เนี่ยนะถ้าอยู่ในมือของเด็ก เด็กเดินพระเด็ก โนเนม เด็กหิ้วถุงกาแฟไปให้คน อื่นกินเนี่ยเขาก็ซื้อแค่แสนเดียว แต่ถ้าพระสมเด็จองค์นี้ไปอยู่ใน มือคนขายพระ นะที่รู้จักกัน ทั่วไปบ้างนะคนขายพระนะ จากแสนเดียวก็มาเป็นห้าแสนนะเพื่อนๆแบบนี้มาเป็นห้าแสนนะ ในขณะเดียวกัน พระองค์นี้องค์เดียวกันไปอยู่ในมือเซียนที่ออกสื่อบ้างคนรู้จักบ้าง นะ ก็เป็นหนึ่งล้านเลยนะเพื่อนๆทีนี้หนึ่งล้านต่างกันไหมครับเพื่อนๆ จากเด็กเดินถือถุงกาแฟหนึ่งแสนมาอยู่ใน มือคนขายพระแผงพระทั่วไปในห้าแสนแต่พออยู่ในมือของคนที่เขา ประกวดพระขายพระคนรู้จัก บ้างเนี่ย หนึ่งล้าน เห็นไหมเพื่อนๆแล้วเราลองคิดดูว่าถ้าหากว่าพระนี้ไปอยู่ในมือของพวกเซียนใหญ่ที่เขาสร้างแบรนด์กันอยู่เนี่ยออกสื่อกันเนี่ยเอาพระมา ถือผ่านเลนอยู่เนี่ย ยี่สิบล้านเนี่ยมันไม่ไม่แปลกนะเพื่อนๆเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงอ่ะเพื่อนๆพระแท้พระยามหาบอกเลยพระที่เขา โชว์กันในพระแท้นะเงินก็เป็นเงินแท้ด้วยส่วนจะขายจริงหรือขายแท้ๆไหมเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ เพื่อนๆนะ เหมือนเราเอาง่ายๆนะน้ำส้มขวดเดียวเนี่ย ที่เรา ซื้อส้มจากตลาดมา กดแล้วก็ใส่ขวดไปขายริมฟุตบาทเนี่ยเราขายขวดยี่สิบ ยี่สิบบาท น้ำส้มที่เราคั้นกับมือเนี่ยน้ำส้มแท้นี่นะเพื่อนๆน้ำส้มแท้ แท้ๆเลยนะ เราทำใส่ขวดแล้วก็ไปขายตามฟุตบาท ให้เด็กเขาซื้อกินให้คนเดินออฟฟิศทำงานเขาซื้อกินยี่สิบบาทเราเอาน้ำแข็งมาใส่ใน ตะกร้าเย็นๆแช่น้ำขวดละยี่สิบนะ ขณะเดียวกันถ้าหากว่าน้ำส้มที่เรา ทำอยู่เนี่ยเราส่งเข้าเซเว่น ห้างสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย <laughs> เขาขายทันทีเลยนะเพื่อนๆห้าสิบบาทนะ นะห้าสิบบาทนะเพราะเป็นน้ำน้ำส้มแท้ไงที่เขาขายกวด ยี่สิบห้าบาท หรือสามสิบบาทเนี่ยที่ขายในห้างสะดวกซื้อเนี่ยร้านสะดวกซื้อมันเป็นมันเป็นน้ำส้ม ที่ไม่แน่ใจไงอาจจะผสมน้ำสีน้ำผสมน้ำตาลบ้างอะไรเนี่ยก็เลยนี่แหละเขาขายยี่สิบห้าหรือสามสิบบาทเนี้ย ที่เราเห็นคุ้นเคยกันเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเป็นน้ำส้มแท้ๆเลยเนี่ยห้าสิบบาทเลยนะ ห้าสิบบาท แต่ขณะเดียวกันน้ำส้มแท้ๆเนี่ย ไปขายในห้างนะ กวดเดียวกันเนี่ยประมาณปริมาตรเดียวกันเนี่ย ก็ ร้อยบาทเลยนะเพื่อนๆกวดเดียวเนี่ย ร้อยบาทเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆจากยี่สิบขยับมาห้าสิบจากขยับห้าสิบเป็น ร้อยบาทก็อยู่ที่ว่าสถานที่ที่เราขาย ด้วยนะสถานที่ที่เราขายนั่นแหละนะ ที่เขาถือกันผ่านเลนองค์ละยี่สิบห้าล้าน เป็นเรื่องจริงอะพระจริงเงินจริงอะไรจริงหมดแหละเพื่อนๆแต่ว่าแบรนด์ คนถือ สำคัญ นะครับ อย่าง สามองค์นี้เพื่อนๆนะใหญ่ ได้ดีนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเห็นตามนี้อย่างองค์อย่างเงี้ย พ่อใหญ่มหา ศึกษาตามตำรานะที่จารึกไว้ในตำนานเนี่ยมะกอกสุกนะ ผิวมะกอกสุก เพื่อนๆเนี่ยก็เนี่ย หอยที่มีลายนะโดยกายภาพหอยที่มีลายแล้วก็ขมิ้นนะเพื่อนๆเนี่ยขมิ้น เนี่ยเหลืองขมิ้นนะเพื่อนๆดูนะครับคล้ายคลึงไหมครับ อาจารย์ตรีมาไว้ท่านกล่าวไว้ชัดเจนนะเนี่ยคล้ายคลึงเนี่ยอย่างเงี้ยขมิ้นนะเพื่อนๆเนี่ยเนื้อ เนี่ยเนื้อ มะกอกสุกเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อมะกอกสุก มะกอกเวลาเขาสุกก็จะไหม้นะ เห็นไหมเนื้อมะกอกสุกนะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ พอมาเนื้อเนื้อปูนที่มีลายเนี่ย อันนี้หอยนี่ยังไม่ได้ไปเผานะ ถ้าเอาหอยนี่ไปเผาโดยกายภาพแล้วเมื่ออยู่นานวันเข้าเป็นเดือนเป็นปีเขาก็จะแตกลายเป็นของธรรมดาเพราะกายภาพเขาคือหอยปูนเปลือกหอยถูกต้องไหมเพื่อนๆเนี่ยเขามีลายของเขา ลายเส้นของเขานะเพื่อนๆนี่ลายเส้น ถ้าเอาเนี่ยไปเผา เอาไปเผานะ เขาก็จะออกมาประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยถึงเขาจะแตกละเอียดเป็นเดือนเป็นปีมาโดยกายภาพเขาแล้วเขาก็จะเป็นเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทรงรูปเป็นเปลือกหอยอย่างเงี้ย ทรงรูปเป็นเปลือกหอยอย่างเงี้ยก็ลายอย่างเงี้ยแต่เมื่อเอาไปเผาแล้วผสมลงเป็นมวลสารแล้วโดยกายภาพเขาก็ต้องแตกลายไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ แล้วก็เนี่ย อันนี้คือ ขมิ้นเห็นไหมเพื่อนๆขมิ้น เราดูเนี่ยขมิ้นเนี่ยสีวันนะเหมือนกันเลยนะเพื่อนๆนี่เหมือนกับนี่เลยนะครับขมิ้นเหมือนกัน โดยกายภาพเหมือนกันใกล้เคียงกันน่ะสีสีขมิ้นเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่านี่คือขมิ้นนะ แต่เมื่อมาผสมกับมวลสารชนิดต่างๆแล้วเขาก็มีความแตกต่างกันไปนะให้เพื่อนๆได้ดูพองามนะครับ อันนี้แหละเรามาศึกษากันตามตำรา ที่จารึกไว้ในตำนานนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ สี สีมะกอกสุกเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ดูปริแยกดูแตก เนี่ย ดูมวลสาร ดูความลึกนะดู ดูฐานฐานสิ่งเขาเป็นคมขวานเป็นขวานที่แบบ ทื่อๆนะเป็นขวานที่ไม่คมอ่ะเพื่อนๆองค์เนี้ย ก้อนผงพุทธคุณดูสิครับเนี่ยดูพระพักเนี่ย ดูเกศเนี่ยตกท้องช้างเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ดูเส้นบังคับพิมพ์เขาเนี่ย เห็นไหมครับคมชัดนะเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย แต่วรรณะท่านนี้ก็เป็นวรรณะ สีมะกอกสุกนะเพื่อนๆเนี่ยดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยดูด้านหลัง เห็นไหมครับ เป็นพระที่งามคลาสสิกเป็นธรรมชาตินะองค์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่แล้วมาพิมพ์พิมพ์เจดีนะพิมพ์เส้นได้นะเพื่อนๆนี่พิมพ์เส้นได้ พิมพ์เส้นได้นี่เพื่อนๆมาดู ดูสิครับดูเนื้อปริออกมา ดูวงแขนดูพระพักเนี่ยเหมือน พระจันทร์ที่เต็มดวงแล้วนะดูรอยปริดูรอยแตกนะเพื่อนๆดูนะครับ เหมือนเส้นขนมจีนเหมือนเส้นได้เหมือนเส้นลวดนะที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะเพื่อนๆดูนะครับองค์นี้ สวยไหมครับนี่ เป็นพระที่เราแบบ ศึกษาแบบบ้านๆนะเพื่อนๆนะ เนี่ยเราดูดู ดูด้านข้าง เนี่ยดูด้านหลังนะ เนี่ยดูด้านหลังดูร่องรอยการปริออกของเขาเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ปริออกเนี่ยพระแท้ก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆนะครับ ดูรอยปูไตเห็นไหมครับ รอยปูไตดูรอยปริ สีนี่เหมือนชามกระเบื้องเผาเลยนะเพื่อนๆนี่ เราจะดูแตกต่างกันกับเปลือกหอยนะเนี่ย สีวรรณะคล้ายคลึงกันนะ เพื่อนๆดูนะครับ ลายหอยกับ การแตกลายสังคโลกเนี่ยอยู่ในลักษมี อยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันตามหลักกลศาสตร์นะ เพื่อนๆดูแล้วก็มาดูพิมพ์ พิมพ์เจดีเนี่ยพิมพ์เจดี ใหญ่ได้ดีเพื่อนๆเนี่ยดู เหมือนวรรณะสีท่านจะออกแบบ ขมิ้นนะเพื่อนๆนี่ขมิ้นเห็นไหมครับ เนี่ยอยู่ในโทนสีเดียวกันเลยนะเพื่อนๆกับ ขมิ้น เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ หัวขมิ้นรากขมิ้นนะ เนี่ยคล้ายคลึงกัน เราดูด้านหลัง เวลาเราดูพระนี่เพื่อนๆเรา ถ้าเราดูด้วยจิตใจที่ระโมบโลภมากอยากจะเจอพระแท้อยากจะไปขายได้เป็นล้านเนี่ย จะลำบากนะเราจะไม่ค่อยเจอพระท่านอย่างนั้นนะ ถ้าเราแบบสบายๆผ่อนคลายอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ย ใช่ก็จับไม่ใช่แล้วก็ปล่อยนะเราศึกษาด้วยความรู้ของเราเนี่ยเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับรอยปูไตเนี่ย เนี่ยขมิ้นนี่ไหมครับ ดูดูด้านหลังนะเพื่อนๆนี่ พุนเลยนะเพื่อนๆเนี่ยพุนเลย เนี่ย พุนเลยนะ รอยหนอนด้นนะเพื่อนๆนะ เนี่ย พิมพ์เจดี พิมพ์เจดีลักษณะเนื้อหาพิมพ์ทรงนี้เอาไปขายให้เขาเขาก็ เขาก็ไม่ซื้อหรอกครับเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นลักษณะพิมพ์ทรงอย่างนี้เพื่อนๆนะ พิมพ์เจดีอย่างนี้นะครับ ดูสิครับเหมือนเจดีเลยไหมครับถ้าวัดอย่างนี้นะครับนี่ ตรงนะครับตรงเลยนะเฉียงนี้นะเพื่อนๆนี่ก็เฉียงขึ้นไปเห็นไหมครับนี่ นี่ก็เฉียงขึ้นไปถ้าเราวัดดูนะครับนี่ เนี่ยเฉียงขึ้นไปเห็นไหมเพื่อนๆนี่ อย่างนี้นะครับ เขาก็เจอแต่พิมพ์ทรงเจดีย์ในตำราในหนังสือในโซเชียลนะครับ แต่พอมาเจอพิมพ์ทรงเจดีย์แบบบ้านๆนะอย่างเงี้ย เขาก็ว่าไม่เคยพบเคยเห็น <laughs> นะครับแต่เราเห็นเราก็จับนะเราก็ เราก็สะสมนะเพื่อนๆนี่ พิมพ์อันนี้พิมพ์เส้นด้าย แล้วก็มาพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะ ดูด้านข้างนะเพื่อนๆดูด้านข้าง ด้านข้างเขาก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ ด้านข้าง ด้านหลัง เนี่ย ด้านหลังรอยปูไตรอยหนอนด้นเนี่ยเพื่อนๆความงามชัดเจนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าพระแท้เนี่ย แท้ที่องค์พระนะเพื่อนๆเนี่ยแท้ที่องค์พระ เหลืองขมิ้นนะครับแล้วก็ แตกลายสังคโลกที่มีหอยดูเป็นแบบอย่างโดยกายภาพก็เป็นแบบนั้นแล้วก็มี นี่แหละครับมี เรียกว่ามะกอกสุกนะผิวมะกอกสุก เราศึกษาเราแลกเปลี่ยนเรามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างกัลยาณมิตรนะครับตามแบบฉบับของผู้ที่ชื่นชมพระสมเด็จกลุ่มอนุรักษ์นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะโชคดีร่ำรวย ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นก็จงสำเร็จนะครับ เรามาศึกษาเรามาสะสมพระสมเด็จ ตามแบบฉบับ ความเชื่อความศรัทธาของเราเป็นพื้นฐาน นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ